สวัสดีค่ะ สวัสดีสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังอยู่ในช่วงสงกรานต์อยู่เนาะ เห็นไหมมีแป้ง มีดอกมงดอกไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยว งงว่าพี่น้องเล่นอะไร คลิปนี้ก็เป็นแนวทางดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์งวดประจำวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ ใครที่เล่นสงกรานต์อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจว่ามีบางที่อาจจะมีเล่นบางที่อาจจะไม่มีนะคะ แต่ก็ยังลุ้นหวยกันอยู่เหมือนเดิมเนาะ ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ เมื่อวาน เมื่อวานดาวโจนส์ออกอะไรเอ่ย ดาวโจนส์ดาว วี ไอ พี ออก ศูนย์สี่สองเจ็ดเก้า ศูนย์สี่สองเจ็ดเก้า เข้าตัวเจาะนะ เมื่อวานเข้าตัวเจาะนะคะ พี่น้องเจาะให้ สองสี่ เข้า สองสี่ นะคะ สี่สอง สำหรับดาว วี ไอ พี ส่วนดาวโจนส์ปกติออก สี่ห้าเก้าสองสาม สี่ห้าเก้าสองสาม พี่น้องจับคู่ให้ ห้าสี่ แต่ว่าออก ห้าเก้า นี่ แต่ว่าพี่น้องให้เด่น ห้า นะคะ ใครที่รูดห้าก็จะได้ ห้าเก้า แต่ ปรบมือรัวๆ สามตัวแตกนะคะ เมื่อวานใครจิ้ม สามตัวบ้าง พี่น้องให้ เก้าห้าสี่ แต่ว่าออก สี่ห้าเก้า นะคะ ส่วนรูด ส่วนสายรูดก็ได้ ห้าเก้า ไป แต่ถ้าติด สามตัวไปด้วยก็ได้ สามตัวนะคะ ให้ ห้าเก้าห้าสี่ นะ เมื่อวานนี้ปรบมือรัวๆนะคะ ใครได้ ก็ คอมเมนต์บอกพี่น้องด้วยนะคะ พี่น้องจะได้ดีใจด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ ทีนี้เรามาดูวันนี้กันต่อนะ วันนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ อ่ะ ขึ้นมาแล้ว ดาว วี ไอ พี นะคะ พี่น้องให้เด่นสองกับเด่นหนึ่ง เด่นสองกับเด่นหนึ่งนะคะ จับคู่ สองสาม สองห้า สองแปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็ หนึ่งเก้า นะคะ กัน สี่สาม แปดเจ็ด นะ สามตัวจับให้ก็จะเป็น เก้าสองสาม หนึ่งสองห้า แปดหนึ่งสี่ และก็ สี่หนึ่งเก้า นะคะ สำหรับดาว วี ไอ พี ทีนี้ ดาวโจนส์ปกติ สำหรับดาวโจนส์ปกตินะคะ พี่น้องให้เด่นสองกับเด่นหก วันนี้จับให้คู่บวกนะ เมื่อวานพี่น้องก็จับให้คู่ เมื่อวานจับให้คู่บวก เอ่อ คู่ลบ อ่า ใช่ เมื่อวานจับให้คู่ลบนะคะ แต่ว่ามาบวก เมื่อวาน โอเค วันนี้จับให้หน้าบวกนะคะ คู่บวก จะบวกจะลบก็ คู่เดิมนะคะ คู่เดิมเพียงแต่ว่าอาจจะไม่เด้งถ้ามันไม่มาบวกนะ อันนี้พี่น้องจับให้คู่บวก สองสี่ สองเจ็ด สองแปด หกศูนย์ หกแปด แล้วก็ หกเก้า นะคะ กัน หนึ่งสาม แล้วก็ ศูนย์ห้า หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด สามหกศูนย์ สามหกแปด หลักร้อยพี่น้องฟันไปที่ หนึ่ง แล้วก็ สาม นะคะ หนึ่ง กับ สาม หลักร้อย หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองแปด สามหกศูนย์ สามหกแปด สำหรับดาวโจนส์คืนนี้นะคะ เออแต่ละมองเห็นตัวเองปะแป้ง มีดอกมงดอกไม้ ต้องหาอะไรแบบ แบบว่าให้มัน เปลี่ยนแนวบ้างนะคะ สมาชิกจะได้ไม่เบื่อกันใช่ไหมฟังแต่ตัวเลขก็เบื่อ บางทีก็อาจจะรูดปื๊ดแล้วก็แคปเลขแล้วไปเลยอะไรเงี้ย ก็ดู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 บ้างนะคะ ฝากดูคลิปด้วยนะคะ ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ และก็ จะบอกว่าถ้าสมาชิกอยากจะเพิ่มช่องทางในการติดตามพี่น้องนะคะพี่น้องก็จะปักลิงก์ไว้ให้นะคะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook แล้วก็ Facebook ส่วนตัวพี่น้องเองนะคะสามารถติดตามได้ นะคะแล้วก็มี TikTok นะคะก็สามารถติดตามได้นะเดี๋ยวพี่น้องจะปักลิงก์ไว้ให้นะ ใครที่อยากจะติดตามพี่น้องหรือช่วยอุดหนุนนะคะ สินค้านะคะพี่น้องก็มีที่เพจนะติดตามได้พี่น้องมีที่เพจนะคะก็จะเป็น สินค้าเพื่อสุขภาพอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและความงามนะคะไม่ว่าจะเรื่องผิวพรรณเรื่องอ่า ดูแลร่างกายนะคะภายในสู่ภายนอกนะคะไม่ว่าจะอยากลดพุงอยากหุ่นสวยหุ่นผอมนะคะก็สามารถไปดูได้ที่เพจนะพี่น้องก็มีสินค้าจำหน่ายนะคะเผื่ออยากจะอุดหนุนอยากจะนำไปใช้ดูแลตัวเองนะคะอุดหนุนไปเพื่อจะดูแลตัวเองสุขภาพด้วยนะคะส่วนใครที่อยากได้ความสนุกสนานความเพลิดเพลินก็ต้องไปที่ TikTok นะคะ TikTok พี่น้องก็มองๆอยู่นะคะว่าบางทีอาจจะอยากจะไปวางแนวทางหวยทาง TikTok มันสั้นดีค่ะ ความยาวหนึ่งนาทีสองนาทีอย่างเงี้ยคือง่ายๆสั้นๆจบเนี่ย TikTok ก็ง่ายเหมือนกันนะคะพูดถึงเนาะการแบบทำไม่ต้องมาตัดต่อคลิปยุ่งยากอะไรเงี้ยทางนั้นง่ายดีเหมือนกันค่ะ เปิดปุ๊บ ปิดโพสต์ได้เลยลงได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะง่ายดีนะคะก็ลองติดตามดูนะคะส่วน Facebook ส่วนตัวพี่น้องก็ ไปเป็นเพื่อนกันได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะดาวโจนส์ก็ขอให้เป๊ะๆปังๆขอให้เมื่อวานนี้ขอให้ปังเหมือนเมื่อวานเนาะของเมื่อวานปังทั้งสองดาวนะดวงทั้งสองดาวนะคะดาวปกติสามตัวแตกด้วยคืนนี้ก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังคืนวันพฤหัสที่สิบสี่เมษายนใครที่ กลับต่างจังหวัดไปเที่ยวไปเยี่ยมญาตินะคะไปเยี่ยมครอบครัวก็ขอให้มีความสุขนะคะในช่วงวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเรานะคะมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย